ไคไตเส้งอ๋อง หรือเอี้ยนเป้งกุนอ๋อง เป็นวีรบุรุษผู้มีบทบาทสำคัญในการกอบกู้เกาะไต้หวันจากการปกครองของชาวดัตช์ ช่วยฟื้นฟูอำนาจให้กลับคืนสู่จีนในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง เขามีชื่อเดิมว่าเจิ้นเฉินกง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ ที่ญี่ปุ่น เป็นบุตรของเจิ้นจือหลง ซึ่งเป็นขุนนาง และผู้บัญชาการทหารสูงสุดในราชสำนักหมิง ขณะที่มารดาเป็นชาวญี่ปุ่น เกิดที่เมืองหนานอั้น มณฑลฮกเกี้ยน ประเทศจีน ซึ่งนับเป็นบ้านเกิดของบรรพบุรุษของเจิ้นเฉินกง เขาได้รับการยกย่องอย่างมากในฐานะผู้นำที่เข้มแข็ง ไม่เพียงแต่ปกป้องดินแดน แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและจิตวิญญาณแห่งความรักชาติอย่างแท้จริง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง เจิ้งเฉินกง เดินทางเข้าเฝ้าจักรพรรดิหลงอู่แห่งราชวงศ์หมิง ผู้ซึ่งกำลังเผชิญจากภาวะวิกฤตจากการรุกรานของแมนจู ขณะนั้น เจิ้นเฉินกงได้รับการทดสอบด้วยคำถามจากจักรพรรดิที่ถามว่า ยามบ้านเมืองตกต่ำเช่นนี้ ท่านคิดว่าควรกอบกู้ชาติอย่างไร เจิ้งเฉินกงได้ตอบด้วยการยกตัวอย่างและคำพูดของแม่ทัพผู้ภักดีอย่างงักฮุย ซึ่งเคยนำทัพกอบกู้ราชวงศ์หมิงมาก่อนว่า หากจักกอบกู้ชาติเป็นผล ขุนนางพลเรือนต้องไม่โลภในทรัพย์สินเงินทอง และขุนทหารต้องกล้าหาญไม่หวั่นเกรงความตาย คำตอบนี้สร้างความพอพระทัยให้แก่จักรพรรดิหลงอู่อย่างยิ่ง จนแต่งตั้งให้เจิ้นเฉินกง เป็นนายกองทหารราชองครักษ์ พร้อมทั้งพระราชทานนามจนเป็นที่มาของเจิ้นเฉินกงในที่สุด อย่างไรก็ตามในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก ราชวงศ์ชิงซึ่งขณะนั้นกำลังขยายอำนาจ ได้พยายามติดต่อเจิ้นจือหลงเพื่อให้ยอมสวามิภักดิ์แลกกับตำแหน่งและลาภยศ เจิ้นจือหลงยอมรับข้อเสนอ และทรยศจักรพรรดิหลงอู่ ทำให้กองทัพแมนจูสามารถเข้ายึดครองเมืองฝูโจวได้สำเร็จ และสังหารจักรพรรดิได้ในที่สุด เจิ้นเฉินกงผิดหวังในตัวบิดาอย่างมาก จึงประกาศตัวเป็นผู้ต่อต้านราชวงศ์ชิง และชูธงที่มีคำขวัญเขียนว่าเนรคุณบิดาแทนคุณชาติ พร้อมตั้งกองกำลังปกป้องแผ่นดินไว้ โดยเขาตั้งรากฐานที่มั่นที่เกาะหนานเอ้าในมณฑลกวางตุ้ง เจิ้นเฉินกงได้รับการสนับสนุนจากพระเจ้าย่งลี่ ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ราชวงศ์หมิง ที่ก่อตั้งราชสำนักฝ่ายใต้ที่กวางตุ้ง เจิ้นเฉินกงนำทัพต่อสู้กับทหารราชวงศ์ชิง จนได้รับชัยชนะหลายครั้ง สร้างชื่อเสียงจนเป็นที่เคารพยกย่องอย่างมาก แม้ทว่าราชวงศ์ชิงจะพยายามให้บิดาเจิ้นเฉินกง เกลี้ยกล่อมให้เขาเปลี่ยนข้าง แต่ก็ไม่สำเร็จผล ส่งผลให้ราชวงศ์ชิงสั่งประหารเจิ้นจือหลงในที่สุด ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า เจิ้นเฉินกงนำทัพใหญ่เข้าตีเมืองนางกิง แต่ต้องล่าถอยและพ่ายแพ้ต่อกลศึกของชาวแมนจู ฝ่ายราชวงศ์ชิงได้ส่งกองทัพอีกกลุ่มเข้าตีเมืองจางโจว ซึ่งอยู่ในการปกครองของเขาจนทำให้เมืองแตกพ่าย ฮ่องเต้หยงลี่ทรงต้องเสด็จหนีไปยังพม่า แต่ก็ถูกกองทัพของอูซานกุ้ยจับพระองค์ไว้ได้และถูกประหารในที่สุด หลังการสิ้นพระชนม์ของฮ่องเต้ เจิ้งเฉินกงเห็นว่าไต้หวันยังคงถูกปกครองโดยชาวดัตช์ซึ่งตั้งอาณานิคมตั้งแต่ก่อนสิ้นราชวงศ์หมิง เขาตัดสินใจย้ายฐานทัพไปยึดเกาะไต้หวันเพื่อเป็นฐานที่มั่นใหม่ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด โดยเจิ้งเฉินกงนำกองทัพกว่า สองหมื่นห้าพัน นาย ข้ามทะเลเข้ายึดเมืองท่าลู่เอ้อหมินในไต้หวันได้สำเร็จ จากนั้นจึงเข้าตีป้อมปราการชื่อขั้นและป้อมอันพิงของชาวดัตช์เขาใช้เวลาร่วมเจ็ดเดือนในการปิดล้อมเมืองจนชาวดัตช์ยอมจำนน และในที่สุดเกาะไต้หวันก็กลับมาเป็นอิสระในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากอยู่ภายใต้การปกครองของชาวดัตช์นานถึง สามสิบแปด ปี อย่างไรก็ตามจากชัยชนะเพียงไม่นาน เจิ้งเฉินกงก็ล้มป่วยและเสียชีวิตในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด โดยอายุเพียง สามสิบเก้า ปีเท่านั้น ภายหลังราชวงศ์ชิง เขายึดเกาะไต้หวันและเชิญศพของเขากลับไปยังบ้านเกิดที่หนานอัน มณฑลฮกเกี้ยน โดยปัจจุบันยังมีสุสานของเจิ้งเฉินกงและหอระลึกเพื่อเชิดชูเกียรติของเขา ส่วนในเกาะไต้หวันเองก็มีรูปปั้นของเขาหันหน้าไปยังแผ่นดินใหญ่ สะท้อนความฝันที่ได้เห็นแผ่นดินจีนกลับมาสงบสุขอีกครั้ง เจิ้งเฉินกงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเทพผู้พิทักษ์ที่สำคัญ โดยได้รับการแต่งตั้งจากโจของทรงเตหรือเง็กเซียนฮ่องเต้ให้เป็นเทพผู้พิทักษ์ร่วมกับเทพองค์อื่นอีกสามองค์อันได้แก่ พระเอียนเป๋งกุนอ๋อง หรือไคไตเส้งอ๋อง สอง พระก่ายเจียงเส้งอ๋อง หรือพระตันเส้งอ๋อง สาม พระกงเต็กจุนอ๋อง หรือพระกวยเส้งอ๋อง และสี่ พระซัมซานก๊กอ๋อง เจิ้งเฉินกงจึงไม่ได้เป็นเพียงบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองและการทหารเท่านั้น แต่ยังถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักชาติและความเสียสละในการปกป้องแผ่นดิน ถ้าคุณผู้ฟังชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราและกดติดตามให้เราในทุกช่องทางด้วยนะครับ วันนี้เป่งอัน Channel ขอตัวลาไปก่อน พบใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ